สวัสดีครับนะฮะสำหรับตัวกราฟราคาทองคำนะครับผมในช่วงเย็นเนี่ยเบื้องต้นเลยนะครับก็ตัวกราฟย่อลงมาทดสอบบริเวณนะครับเรียกว่าเป็น FVG Trade Zone หรือว่าโซนที่มีแรงซื้อนะครับนะจากกลุ่ม Buyer หรือว่ากลุ่มรายใหญ่เนี่ยนะครับนะค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับตอนเย็นเนี่ยนะครับเข้าสู่ช่วง Yes Session นะครับหรือว่าตลาดอเมริกาเราก็จะวาง Setup นะครับเป็นการ follow buy นะครับนะตามแนวโน้มหลักนะครับตามที่เพื่อนๆเทรดเดอร์เห็นนะครับตอนนี้เนี่ยอันนี้เป็นกรอบ 15 นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู time frame ใหญ่ นิดนึงนะครับสำหรับตัว setup ที่ผมให้ในตอนนี้นะครับจะเป็น setup ฝั่ง buy นะครับโดยอิงจากตัว bullish นะครับ engulfing ตรงนี้แล้วก็ตัวนะครับ doji นะครับในแท่งถัดมานะครับนะ แล้วก็ตัวราคานะครับ high ของแท่งก่อนหน้านะครับนะกับราคา low ของ doji นะครับโซนนี้เรียกว่าเป็น FVG Trade Zone นะครับผมหรือว่าโซนที่รายใหญ่เข้ามาเทรดนั่นเอง นะครับเรียกว่าเป็น FVG Trade Zone เพราะฉะนั้นจุดที่เราเข้านะครับตรงนี้นะครับถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะครับทีนี้ก็คือเป็นการ run ตามแผนนะครับซึ่งกรอบ TP เนี่ยจะอยู่ที่นะครับบริเวณ 3,085 ดอลลาร์ต่อทรอยออนนะครับซึ่งถือว่าเป็นแนวต้านนะครับในตอนนี้นะครับนะอาจจะมองที่ high เดิมนะครับโซนนี้เลย2 3085 3086 ตอนนี้จะเป็น TP ที่1นะครับ TP ที่1นะครับตาม FVG Trade Zone นะครับนะ ตรงนี้นะครับโดยใช้เป็น High ก่อนหน้าแล้วบริเวณ High ก่อนหน้าคือเป็นแนวต้านด้วยนะครับตอนนี้จะเป็น Take Profit ที่1นะครับ ส่วน Take Profit ที่2นะครับจะเป็นระดับราคาที่ว่าสำคัญก็คือบริเวณ 3,100 นะครับนะตรงนี้นะครับนะ ถ้ายืนได้ไปต่อนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะเก็บกำไรระยะสั้นก็สามารถเก็บได้ที่ High เดิมนะครับนะ บริเวณนี้เลยนะครับสำหรับแผนในการเทรดของเราวันนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับก็คือเป็นการ follow buy นะครับตาม FVG Trade Zone แล้วนะครับในตอนนี้แล้วก็ buy ตามนะครับโซนที่รายใหญ่เข้ามาเทรดนะครับ M5 เกิดอะไรขึ้นหรือยังนะครับยังนะครับนะแค่ลงมา test นะครับส่วน RSI ในตอนนี้ นะครับเดี๋ยวเปิด RSI ดูด้วยนะครับผม นะครับในตอนนี้เนี่ยกราฟทรงตัวนะครับแล้วก็เริ่มปรับฐานยกตัวขึ้นแล้วนะครับผมเพื่อนๆที่มีไม้นะครับเมื่อกำไรแล้วนะครับแนะนำว่าเลื่อน trailing stop ล็อกกำไรแล้วก็ปล่อยรันถึง TP นะครับบริเวณ 3,085 ดอลลาร์ต่อทรอยออนนะครับส่วนคนที่เพิ่งเข้ามานะครับนะหรือว่าเพิ่งมีไม้เนี่ยก็ follow ขึ้นไปนะครับนะจริงๆผมมองแค่ให้เดิมก่อนนะก็คือโซนแนวต้านนะครับ 3,085 ดอลลาร์ต่อทรอยออนถ้ายืนได้นะครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วด้วยนะครับเพราะนั้นอาจจะไม่ได้มองระยะไกลเท่าไหร่นะครับอาจจะโฟกัสไปที่การเทรดเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นนะครับแล้วก็ปิดจบในวันนี้นะครับนะให้มีกำไรนะครับผมส่วนเพื่อนๆที่จะถือต่อให้รอปิดแท่งยืนให้ได้ก่อนนะครับต้องยืนเหนือบริเวณ 1,086 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อันนั้นถ้ายืนได้เนี่ยค่อย run นะครับนะแนะนำว่าวันนี้ควรเทรดไม่เกินช่วงเที่ยงคืนนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆถือข้ามสัปดาห์เนี่ยอาจจะมีค่า stop ได้นะครับนะเพราะว่าเป็นการเทรดฝั่ง buy นั่นเองนะครับเพราะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าถึง high เดิมนะครับ3085 อาจจะพิจารณาปิดกำไร หรือถ้าจะถือต่อไม่ควรเกินเที่ยงคืนนะครับปิดจบนะครับผมโอเคนะครับสำหรับแผนในการเทรดในตอนนี้นะครับเทรดตาม FVG Trade Zone H4 นะครับถือว่าเป็นโซนที่มีความแข็งแรงพอสมควรนะครับเพื่อนๆที่ buy มาแล้วตั้งแต่ 3067 3068 ก็ run ขึ้นไปเลยที่สำคัญก็คืออย่าลืมเลื่อน SL กันกำไรกันด้วยนะครับนะสำหรับแผนเทรดในตอนนี้ H4 เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะใครได้ไม้มายินดีด้วยนะครับนะส่วนใครไม่มีไม้ก็หาจังหวะ follow อีกทีหนึ่งนะครับนะส่วนผมก็ run ขึ้นมาแล้วนะครับ3ไม้นะครับผม ก็แผนเทรดคร่าวๆประมาณนี้นะครับส่วนข่าวในช่วงเย็นเดี๋ยวอัปเดตกันนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็สถานะค่าเงินนะครับสำหรับปัจจัยข่าวเย็นวันนี้วันศุกร์นะครับไม่มีข่าวอะไรเป็นพิเศษนะครับก็จะมีตัวเลขสำคัญดัชนีราคาการใช้จ่ายด้านการบริโภคนะครับส่วนบุคคลพื้นฐานนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทางด้านของตัวสถานะค่าเงินนะครับสกุลเงินที่ปรับตัวแข็งค่ามากที่สุดในตารางตอนนี้นะครับจะเป็น Japan นะอ่อนค่าเนี่ยจะเป็นในฝั่งของตัวนิวซีแลนด์แล้วก็ยูโรสวิสฟรังก์นะครับเพราะนั้นแผนเทรด ทองคำนะครับ buy ตาม FVG Trade เลย นะครับส่วนนี้นะครับใครได้ไม้ buy แล้วก็ถือขึ้นไปเลยนะครับผม นะครับ take profit ที่ high เดิมนะครับ3085กำไรเกิน เดี๋ยวดู ATR ก่อน ลืม <laughs> ATR นะครับ ATR นะอธิบายนิดนึงนะครับ ATR ตอนนี้กรอบ15นาทีนะครับเหวี่ยงอยู่ประมาณ400จุดนะครับนะถ้ากำไรประมาณ800จุดสามารถเก็บได้ในกรอบ RR 1:2 นะครับ time frame 15นาทีนะครับส่วนถ้าเป็น H4 นะครับ H4 เนี่ยจะมีระยะเฉลี่ยนะครับ ประมาณ 1,300 จุดนะครับนะประมาณ 1,300 จุดนะครับเพื่อนๆสามารถ take profit ได้นะครับนะ 1,300 จุดก็คือระยะที่คาดว่าจะไปได้แน่นอนนะครับนะจากจุดเข้าก็คือ 3068 นะครับ ก็บวกขึ้นไปครับ 1,300 จุดนะครับเท่าไหร่นะครับนะเดี๋ยวนะ อันนี้อ้างอิงจากตัว ATR นะครับเป็นระยะ H4 นะครับนะที่คิดว่าน่าจะไปได้แน่ๆจากจุดเข้าก็คือ 3068 นะครับ306768พัน ประมาณ 1,300 นะครับที่โซน 3080 อันนี้คือระยะ target สำหรับเพื่อนๆที่จะเก็บกำไรนะครับนะ ตาม ATR นะครับ ATR Take Profit นะครับนะ นะครับตรงนี้นะครับผม ATR Take Profit ถ้าเพื่อนๆอยากจะ Take Profit ก่อนนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นจุดที่เหมาะสมในการเก็บกำไรที่เป็นเป้าที่แน่นอนนะครับนะส่วน Target ที่ 3085 เนี่ยก็จะเป็น High ก่อนหน้านะครับนะเพราะนั้นก็ต้องติดตามกันดูว่าจะเบรกได้หรือเปล่านะครับถ้าเบรกได้ก็ค่อยตาม แต่ถ้าเบรกไม่ได้ก็อาจจะมีการย่อตัวลงในคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านไหนที่เทรดทองในวันนี้โฟกัสตามกรอบอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเป็นกรอบ H4 นะครับที่เป็นกรอบตาม ATR ก็คือไม่เกิน 3080 ตัวนี้สามารถที่จะ take profit ได้นะครับนะเข้า buy แล้วกำไรแล้วอย่าลืมเลื่อน SL กันทุนทุกครั้งเมื่อบวกเกิน 500 จุดนะครับ 300 จุด 500 จุดนะครับนะ ก็วันนี้อัปเดตแผนเทรดคร่าวๆนะครับกับผมโค้ชเจคุณเจนนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ